มาต่อที่เรื่องราวของนักกีฬาไทยนะครับในการแข่งขัน e-sport นะครับก็ไปคว้าแชมป์โลกครับในเกม e-football ครับ อีสปอร์ตทีมชาติไทยนะครับประเภท mobile ในเกม e-football นะครับที่ประกอบไปด้วยพงษ์ลวิทย์แต้วัฒนาสกุลหรือว่าบอสซุยนะครับผู้ฝึกสอนและนักกีฬาประเภท
โรนัลโดทำไง double touch double touch แล้วก็ยิงอีกทีก็ติดบล็อกครับผม
mobile รวมถึงตัวนักกีฬาอย่างจอมคทายูประพัฒน์นะครับก็พาผลงานทีมชาติไทยไปแข่งขันนะครับในการแข่งขัน FIFAe World Cup 2025 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ โดยในรอบชิงนะครับแข่งขันกันแบบ 2 เกมครับแล้วก็ดูผลสกอร์รวมโดยเกมแรกไทยชนะไปได้2-0 ส่วนเกมที่2เนี่ยเสมอกัน 1-1 ทำให้สกอร์รวมในไทยก็เอาชนะไปได้3-1นะครับทำให้อีสปอร์ตทีมชาติไทยครับในประเภท mobile คว้าชัยชนะแล้วก็คว้าแชมป์โลกไปครองนี่ครับ วินาทีที่ประกาศผลนี่เจ้าตัวนี่ร้องไห้เลยนะจอมคทาครับยอดฝีมือเกม
ค่ะ
eFootball Mobile ของเราครับ
อืม
ซึ่งตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับจอมคทาเนี่ยลงสนามไป 16 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 32 ประตูเสียไป 16 ประตู ซึ่งชัยชนะครั้งนี้ครับทำให้ไทยเนี่ยคว้าแชมป์โลกใน FIFAe World Cup 2025 มาครองเป็นสมัยแรกได้สำเร็จนะครับจากการแข่งขันประเภทนี้มาแล้ว 2 ครั้ง
อันนี้ก็เป็นการชูถ้วยกันนะครับ
โดยปีที่แล้วเนี่ยแชมป์ตกเป็นของมาเลเซียนะครับซึ่งก็แพ้ไทยในการแข่งขันปีนี้ไปด้วย
เรามานับกันนะครับผม
ส่วนการแข่งขัน FIFAe World Cup นะครับ e-sport e-football เนี่ยจะจัดขึ้นทุกปีครับแล้วก็จะมีการประกาศเจ้าภาพครั้งต่อไปในช่วงหลังจากนี้ครับ
อันนี้ก็หน้าตาแชมเปี้ยนนะครับประเทศไทยครับ
ก็ถือว่าการแข่งขัน อีสปอร์ตในบ้านเราก็เริ่มบูมขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็สำหรับ 2 คนนี้นะโอ้โหเป็นสุดยอดอยู่แล้วนะสำหรับ eFootball นะคะก็รอติดตามผลงานของทัพอีสปอร์ตทีมชาติไทยของเรากันต่อด้วยค่ะ
ไปแล้วผมพูดได้เต็มปากครับว่าเป็นแชมป์โลกครับผม